มานะมีอยู่4 book bank เลย4 book bank สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวนะคะเอาวันนี้เขาเรียกว่าพานั่งคุยกันดีกว่านะคะเมื่อวานนี้อยากจะแชร์ประสบการณ์แล้วเล่าประสบการณ์สักหน่อยเมื่อวานนี้มีโอกาสก็คือเราก็หยุดงานเราก็เป็นคนทำงานคนหนึ่งนะหยุดงานเมื่อวานก็เลยไปที่ธนาคารฮานานะคะเป็นธนาแบงค์ฮานาแบงค์อะไรว่าในภาษาเกาหลีเขาเรียกว่า하나은행เราจะไปทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินสักหน่อยไปที่สาขาที่อันซาน โอ้โหพอไป ช็อกมากเลย คนไทยเยอะมากเลยนะคะเหตุผลที่คนไทยเยอะก็คือที่นั่นมันจะมีพนักงานคนไทยก็เป็นเพื่อนเราเนี่ยแหละคือเรานานๆหยุดงานทีเราก็อยากจะไป เขาเรียกว่าไปทำธุรกรรมให้มันเสร็จเนาะเราจะไปทำเกี่ยวกับ internet banking นะไปทำ internet banking แล้วก็ไปเจอคนไทยแบบเยอะมากเลยเดิมทีน่ะคือเราก็เปิดธนาคารกับฮานาเนี่ยก็เปิดไว้นานแล้วแหละนะในเมื่อก่อนนี้เราทำบริษัททัวร์เนาะเวลาเราไปบริษัทต่างๆเนี่ยคือแต่ละบริษัทเวลาเขาจะโอนรายได้หรือว่าโอนเงินเดือนโอนนั่นให้นี่ไอ้นั่นนี่ให้เราเนี่ยบางทีบางบริษัทเขาก็จะ co กับแบงค์เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะอย่างเช่นบริษัททัวร์นี่เขาก็เขาเรียกว่าโอนไอ้อะไรนะ contact กับ ธนาคารอูรีตรงนี้ contact กับธนาคารชินฮันเนี่ยตรงนี้เขา contact กับไอ้ธนาคารฮานาอะไรเงี้ยเราก็จะไปเปิดไว้หลายธนาคารแต่ทีนี้เมื่อวานนั่งรถไปนะนั่งรถไปเราก็จะไป คือนานๆหยุด งานทีก็อยากจะเจอเพื่อนบ้างแล้วก็ไปทำธุรกรรมบ้างเพราะที่อันซานเนี่ยก็มีคนรู้จักหลายคนเนาะเราก็เลยไป ทีนี้เราไปเจอนะคะเมื่อก่อนเนี่ยการที่เราจะเปิดธนาคารบอกตรงนะมันไม่ได้ยากเลยนะอย่างเช่นว่าไปที่ชินฮันเอาส่วนตัวไปชินฮัน ก็จะมีแค่บัตรวีซ่าของเราที่มีอยู่แล้วนะไปแล้วก็ไปเปิดธนาคารได้เลยไม่ต้องใช้พาสปอร์ตนะคะในปัจจุบันมีทั้งพาสปอร์ตมีทั้งไอเนี่ยถ้าทำธุรกรรมนะคะแต่ว่าฮานาเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งเป็น ธนาคารเดียวในประเทศเกาหลีนะคะที่เขา ยอมรับทำแล้วก็อนุญาตให้คนที่เป็นผีเนี่ยเลิกคนไม่มีวีซ่าในภาษาที่เขาเรียกกันผีแล้วเข้าใจเนี่ยนะคะไม่มีวีซ่าเนี่ยอนุญาตให้เปิดบัญชีได้ทำธุรกรรมการเงินโดยผ่านธนาคารได้ก็คือมีธนาคารเดียวธนาคารฮานา นะมันก็เลยเจอผีเยอะเมื่อวานน่ะนะคะก็เจอคนไทยเนี่ยแหละเยอะมากเลยเราก็ไปแจมกับเขานะคะเพราะฉะนั้นก็เราก็ได้เห็นปัญหานะคะ คือธนาคารน่ะจริงๆแล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันเปิดง่ายนะเวลาเราจะไปธนาคารเนี่ยนะคะอันดับแรกที่เราจะต้องเตรียมเอกสารไปอย่างเช่นว่าเราจะไปธนาคารที่ประเทศไทยเนี่ยเราอยู่ประเทศไทยเราจะไปเปิดบัญชีธนาคารเราต้องเตรียมอะไรคะ นั่นก็คือบัตรประชาชนถูกไหมคะก็เราต้องเอาบัตรประชาชนไปถ้าสมมุติว่านะคะเราอยากจะไปเบิกเงินที่ธนาคารที่ประเทศไทยเราถือแค่สมุดบัญชีไป ATM ของเราหายเนาะถือแค่สมุดบัญชีธนาคารไปนะไปยื่นให้เขาไปกรอกเนี่ยว่าฉันขอเบิกเงินจากบัญชีเนี่ยหน่อย ถามหน่อยเถอะเจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยเขาจะให้คุณเบิกไหมถ้าคุณไม่เตรียมอะไรไปคะ บัตรประชาชนเพราะการที่มีบัตรประชาชนอ่ะมันจะทำให้การันตีว่าสมุดบัญชีธนาคารอันเนี้ยเป็นของคุณจริงๆเป็นเจ้าตัวจริงๆเขาถึงจะอนุญาตให้เบิกก็เหมือนกันอ่ะเวลาเราจะไปธนาคารฮานาเนี่ยเราจะไปเบิกเราจะไปเปิดสมุดบัญชีอ่ะเมื่อวานเราเจอนะเจ้าหน้าที่เขาถาม เอามีพาสปอร์ตไหมไม่มีค่ะพี่พาสปอร์ตหนูหมดอายุ อ้าวหมดอายุมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้ววีซ่าก็ไม่มี แล้วที่เราแล้วก็ถามที่ทำงานที่ทำงานอยู่ที่ไหนที่อยู่ก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณทำงานตรงไหนนะคะคือไม่มีอะไรมาการันตีได้เลยว่าจะเปิดไอ้บัญชีธนาคารเนี่ยไปทำไมไปตรงไหนแล้วคุณมีรายได้จริงหรือเปล่า นะคะในปัจจุบันเนี่ยคนเกาหลีเองน่ะถ้าเขาไม่มีงานทำไม่มีเงินเข้าไม่มีอันนี้เข้าน่ะแม้ว่าจะไปเปิดสมุดบัญชีไม่ว่าจะเป็นธนาคารไหนทุกธนาคารณตอนนี้ค่ะกฎหมายมันออกมาเขาไม่อนุญาตให้เปิดสมุดบัญชีนะคะเพราะฉะนั้นคุณที่จะไปเปิดสมุดบัญชีคุณต้องมีที่อยู่ที่ทำงานของคุณด้วย นะคะคุณก็เขียนเลยว่าที่อยู่ของคุณเนี่ยมันภาษาเกาหลีก็คือพยายามเขียนนะคะเขาไม่ใช้ภาษาอังกฤษค่ะแต่เราต้องเขียนเราเป็นที่อยู่แล้วทีนี้เวลาเราจะไปเปิดสมุดบัญชีธนาคารแนะนำนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยเจอเหตุการณ์ก็คือเจอเจ้าหน้าที่ธนาคารน่ะเขาไม่รับเคสถึง3คน ที่ไม่ไอ้นี่ให้เพราะว่าเขาพาคนเกาหลีไปคนเกาหลีก็โวยวายอย่างง้นอย่างนี้คือเขาเพิ่งจะมาจากประเทศไทยอ่ะ ยังไม่เกิน3 เดือนเลย ครึ่งมาได้2 วันด้วยซ้ำแต่แอบถามนะ2 วัน 3 วันอันดับแรกทำไมพาไปเปิดสมุดบัญชีธนาคารก่อน นะคะ คือเอาโอเคเหรอคุณจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ไม่รู้อ่ะคือเขาก็ไม่อยากทำให้เท่าไหร่เขาก็ไม่แน่ใจเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่เขาไม่ใช่ว่าเขาปฏิเสธคุณหรือง้วนอย่างนี้นะแต่เขากำลัง save คุณมากกว่า เพราะอะไรเพราะว่าคนเกาหลีบางคนน่ะหลอกให้คนต่างชาติน่ะไม่ว่าเฉพาะจะชาติไทยล่ะหลายๆชาติล่ะไปเปิดสมุดบัญชีธนาคารและเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แล้วก็กลับไปประเทศไทยแล้วคนคนนั้นเขาก็ใช้บัญชีของคุณน่ะแล้วก็เอาไปทำเกี่ยวกับพวกสายเทาสายดำทั้งหลายอ่ะซึ่งเจ้าตัวไม่รู้อ่ะมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาเยอะมากนะตอนเนี้ยเพราะเขาก็กลัวว่าเราจะโดนหลอกไงโดนคนของเขาหลอกเองแหละพาไปเปิดสมุดบัญชีธนาคารแล้วเอาบัญชีนั้นไปทำอย่างอื่นทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดเลย นะคะเขาก็กลัวเขาก็ไม่เปิดเขาปฏิเสธคุณไง อันดับแรกถามหาบัตรประชาชน บัตรประชาชนไทยเนี่ยก็ยังไม่มีเลยพาสปอร์ตก็บอกว่าหมดอายุแล้วจะทำอะไรได้ล่ะ นะคะแล้วเราจะทำอะไรได้เพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องมีเอกสารยืนยันตัวตนแม้กระทั่งว่าถ้าเราคุณบางคนนะเขา3 เดือนไปแล้วแน่นอนแหละเขา3 เดือนไปแล้วเขาก็ต้องทำงานแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนมาใช้เขาก็ต้องทำงานเพราะการทำงานนะคะเขาก็ต้องมีสมุดบัญชีธนาคารเพราะคนเกาหลีเวลาโอนเงินเวลานะให้ส่วนใหญ่เขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีสมุดเข้าบัญชีธนาคารนะคะมันความจำเป็นเราต้องมีธนาคาร เพราะฉะนั้นก็คืออันนั้นอ่ะเขาจะทำให้ได้เขารู้แล้วว่าเราต้องใช้ต่อให้เราไม่มีวีซ่าแต่มันชีวิตในความเป็นจริงในเขาเรียกว่าสัจธรรมของมนุษย์ที่เรายังมีอยู่เนี่ยเขาก็ทำให้นะคะทำให้เพราะงั้นอันดับแรกเลยคุณก็ต้องมีที่อยู่ที่ทำงานของคุณแหละนะคะต้องไปยื่นให้กับธนาคารธนาคารก็จะได้กรอกข้อมูลลงไปให้มันชัดเจนถ้ามันไม่มีความชัดเจนอะไรสักอย่างถามหาอะไรก็ไม่เลยไม่มีอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็ไม่กล้าทำให้ค่ะอันนี้เรื่องจริงนะคะอันดับแรกเลยคุณอยู่ต่างประเทศอันไหนสำคัญที่สุดรู้ไหมคะ เอกสารอะไรอันไหนสำคัญที่สุดที่คุณอยู่ต่างประเทศต่อให้คุณไม่มีวีซ่าคุณต้องมีพาสปอร์ตต่อให้คุณพาสปอร์ตคุณจะหมดอายุคุณต้องหาวิธีติดต่อกับสถานทูตทำยังไงก็ได้คุณต้องไปต่อไอ้พาสปอร์ตไปทำพาสปอร์ตให้มันออกมาจนได้อะนะคะคุณต้องมีตัวตนต่อให้คุณไม่มีวีซ่าในประเทศเกาหลีแต่คุณก็มีตัวตนว่าคุณเป็นคนไทยจริงๆถือพาสปอร์ตไทยอย่างน้อยคุณมีเอกสารตัวนี้อย่างน้อยมันเกิดอะไรขึ้นคุณก็กลับบ้านได้นั่งเครื่องกลับได้ นะคะเพราะฉะนั้นก็คือ คุณต้องมีเอกสารตัวใดตัวหนึ่งที่จะไปยื่นกับธนาคารนะเมื่อวานนี้ส่วนตัวไปนะคะโอ้โห ไปก็คือเยอะมากอะนะคะธนาคารเป็นครั้งคือโดยส่วนตัวเนี่ยก็คือจะใช้จะทำอะไรก็ธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินก็อยู่ในเกาหลีส่วนใหญ่ก็เวลา จะส่งเงินไปต่างประเทศอย่างเงี้ยบางทีเราก็เดินไปที่แบงก์เลยแล้วก็ให้เพื่อนที่อยู่ที่ไทยนะโอนให้แล้วก็โอนเงินเกาหลีแบบง่ายๆนะแต่ครั้งนี้ก็คือเราอยากจะทำธุรกรรมด้วยตัวเองก็คือโอนเงินส่งไปไทยนะคะโดยผ่านแอปมือถือของเราแล้วก็เลยไปเปิดกับที่ธนาคารที่ฮานามานะมีอยู่4 book bank เลย4 book bank ใส่เหตุผลว่าทำไม book bank แรกนี่ก็คือเป็นเงิน โอนเข้าโอนออกในชีวิตประจำวันแล้วก็รับเงินเดือนก็คือสมุดเล่มนี้นะคะเล่มนี้เปิดออกมาก็คือเขาเรียกว่าเป็นเงินสะสมเพื่อเราจะออกจาก ธนาคารของเราเนี่ยไปสะสมใน บัญชีตัวเนี้ยนะคะเพื่อที่จะซื้อบ้านซื้อคอนโดในอนาคตเนี่ยก็คือสะสมไว้เรื่อยๆว่างั้นเถอะ นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ก็คือเป็นไอ้นี่ เป็นเขาเรียกว่าเงินที่เราสะสมอันนี้ค่ะ สะสมเป็นรายเดือนอะนะคะก็คือสะสมทุกเดือนเป็นเขาเรียกว่าช็อกกึมนะคะในเราก็ทำเขาเรียกว่าสะสมไว้ประมาณสัก2 ปี แต่ถ้าคุณอยากจะได้เงินทั้งหมดเนี่ยนะคะก็คือคุณต้องไปปิดบัญชีแล้วก็ได้เงินทั้งหมดก็คือมันเบิกไม่ได้ ถ้าคุณอยากจะได้เงินก็คือคุณต้องปิดบัญชี อันนี้คือเล่มที่3นะคะอันเล่มที่4ก็คือ Easy One นะคะ Easy One เนี่ยมันดียังไงเอ่ยในเริ่มแรกฉันก็ไม่เข้าใจบางทีมันดูมันยุ่งยากเนาะเราก็บอกเอ้ยเพื่อนเราไม่เปิดแล้วดูมันกรอกเอกสารมันยุ่งยากมากจังเลยไม่อยากทำละอะไรเงี้ยบอกว่าแกเพื่อนก็บอกเออฉันกรอกเอกสารลงในคอมแล้วแกก็เขียนลงไปนิดนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรมันก็จบแล้วก็คือ Easy One ตัวนี้ก็คือเป็น book bank ที่เราจะไปอัปเดตตอนที่เราเอาเงินส่งไปต่างประเทศส่งไปประเทศไทยหรือประเทศนู้นไปให้เพื่อนอะนะส่งเงินไปโน่นไปนี่ เวลามันเงินหายหรือว่าเงินอะไรเราจะได้ตามได้ถูกว่ามันส่งไปให้ใครเริ่มต้นจากตรงไหนยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะเอาสมุดเล่มเนี้ยไปอัพมันก็จะขึ้นมานะคะว่าเราส่งไปเท่าไหร่ไปที่ไหนประเทศไทยธนาคารแบงก์อะไรชื่ออะไรชื่อของใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็สามารถตรวจสอบได้ก็คือเขาเรียกว่า Easy One นะคะเพราะงั้นแอปโอนเงินเนี่ยเราก็ไปโหลดมาจาก Play Store แล้วก็เขาเรียกว่าสมัครเข้าไป เพราะเรามีรหัสเราจะต้องมีรหัสนี้ที่ทำเปิด internet banking จากธนาคารด้วยนะคะจากธนาคารด้วยทุกคนจะต้องมีใบนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเงิน ATM นี่แหละนะคะก็ใช้ได้ทั้งเป็นเช็คนะคะไม่ใช่เช็คสิภาษาเกาหลีเช็คเป็น card ก็คือใช้แทนเงินสดนะ ATM อันนี้ทั่วไปนะคะก็คือนี่ก็คือส่วนตัวก็มี4เล่มเลยค่ะนะคะไปจัดการมาเมื่อวานก่อนนะเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆแล้วธนาคารในประเทศเกาหลีมันมีธนาคารเยอะมากก็มีแค่ธนาคารฮานาธนาคารเดียวนะคะที่อนุญาตให้คนต่างชาติที่ไม่มีวีซ่าเนี่ยทำเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปทำเราก็แนะนำเลยว่าอย่าเอาคนเกาหลีไปด้วยไปส่วนตัวของเรานี่แหละเนื่องจากว่าพนักงานเขาก็มีคนไทยมีล่ามอยู่แล้วนะคะเราก็ไปทำแบบเงียบๆมันจะแบบเจ้าหน้าที่เขาเห็นเขาก็จะมีความรู้สึกว่ามันจริงใจกว่าถ้าเอาเกาหลีไปด้วยโอ้โหดูเป็นมาเฟียจังแล้วใช้คนต่างชาติเป็นเครื่องมือหรือก็มาเปิดธนาคารแล้วคนเกาหลีเอาไปใช้แบบทำแบบไม่ดีไม่ร้ายอะไรเงี้ยคือความผิดมันจะมาหาเราทันทีแล้วก็ความผิดของเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าไอ้นี่อย่างมากอ่ะต้องดูอย่างมากนะคะความน่ากลัวมันจะเกิดขึ้นในอนาคตโดยที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้อะไรประมาณนี้สิ่งที่สำคัญคือต่อให้เราเป็นคนไม่มีผีแต่เราต้อง save ตัวเองด้วยเราบางทีเราอาจจะเป็นเครื่องมือให้กับคนเจ้าของประเทศทำไม่ดีไม่ร้ายก็ได้นะฮะดูแลตัวเองแล้วกันค่ะโอเคค่ะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ